สวัสดีครับ มาแล้วครับ โอเคออโต้คาร์นำเสนอ คันนี้โปรนะ กันยานะ ใครอยากได้รถมาเลย Mazda สอง ห้า ประตู เบนซินนะครับเกียร์ออโต้ หนึ่งจุดสาม ปี สองพันสิบหก ราคาเงินสดนะ ให้ว้าวๆสองสองเก้า ของเงินสดนะครับ ราคานี้เดี๋ยวพาไปดูไป อ่ะ ดูรอบคันกันเลยนะครับ เบาๆนะครับ Mazda สอง ห้า ประตูนะครับเกียร์ออโต้นะครับ สีน้ำเงินแก้วมุกนะครับ ล้อ อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ อ่า สวยๆเลยดูครับ ตัวนี้เป็น ห้า ประตูนะ ไม่ใช่ สี่ ประตูนะครับ อ่ะ ดูครับ โคตรสวยอะ่ะ ราคาถูกมาก ถูกกว่า Vios อีกดูครับ คุ้มๆ ห้า ประตูเปิดท้ายใส่ของขนของคุ้มๆนะครับ สีสันเต็มนะครับ อ่า ดูครับ แม็กใหม่ ยางใหม่ คิ้วกันศาสตร์มาให้ครบครบแล้วเรียบร้อยนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูด้านในครับไป โอเค ภายในนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ ไม่มีแตก ไม่มีขาด ไม่มียับนะครับ ดูคอนโซลนะ โอ้โห โคตรสวยอะ สวยงามมาก ดูครับ คุ้มๆเลยอ่ะ ไปดูห้องเครื่องครับไป ดูห้องเครื่องครับ อ่า สวยๆเลยอ่ะ ดูครับ ห้องเครื่องครับ ดูครับ สวยๆเลย โอเค อ่า เครื่องเปอร์เซ็นต์ไป คันนี้นะครับ อ่า กุญแจ สองดอกครบนะครับ กุญแจมาสด้าสองดอกครบ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ คันนี้นะครับ เราให้ราคาโปรนะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจนะ ทักและโทรสอบถามมาได้เลยนะครับ รถพร้อมโอนนะครับ จัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ ราคาโปรแล้วนะครับ ขอราคานี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ